ที่ 30 ธันวาคม 2567 หน่อยรวยล้าน FC เดินทางมากราบ องค์หลวงพ่อพระใสที่อำเภอเมือง จังหวัด หนองคายนะครับ ทุกคน ประชาชนทั่วไป ลูกศิษย์หลวงหาลูกศิษย์ ลูกหลานขององค์หลวงพ่อพระใสและหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับประดิษฐานอยู่วัดโพธิ์ไทร
นะครับ
บรรยากาศนะครับ อันนี้ศาลาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตอนนี้ศาลาที่จุด ธูปเทียน ถวายพวงมาลัยนะครับ ดอกไม้ มีบรรยากาศภายในวัดหลวงพ่อพระใสนะครับ
ผู้ใดแล้วเมื่อหนองคายแล้วว่าได้กลับหลวงพ่อใสนะครับ
หลังจากที่
มาไม่ถึงนะครับ
ไปกราบสักการะ วัด
จะได้
พระธาตุกลางน้ำนะครับ ก็เลยขับรถเลยมา สักการะ องค์หลวงพ่อพระใสต่อนะครับ
ถ้ามีปุ๊บเราก็
คนเยอะมากนะครับ เพื่อรอเข้า จุดธูป เทียน พวงมาลัยดอกไม้เพื่อสักการะบูชานะครับ ถ่ายทำบรรยากาศที่วัดหลวงพ่อพระใส วัดโพธิ์ไทรนะครับ
สร้างบุญร่วมกัน
พระอารามหลวงวัดโพธิ์ไทรประดิษฐานหลวงพ่อพระใสนะครับ
บุญนี้ก็จะเกิดนะครับ
หน้าอุโบสถหลวงพ่อพระใสก็จะมีองค์เจดีย์มหาธาตุกับพระธาตุ
เพื่อบูชา
ประดิษฐานอยู่ข้างหน้านะครับ
ทั้งสององค์นะครับทั้งสองตน ที่ปกปักรักษาเป็นส่วนหนึ่งของวัดโพธิ์ชัยไปแล้วตอนนี้ นะครับ ก็งดงาม งดงามสวยงาม นะครับ มาวัดโพธิ์ชัยแล้วได้กราบหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อพระใสนะครับ แล้วก็ได้ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ
แล้วก็มี
เดี๋ยวต้นเลยครับ
บอกบุญนะครับ สวดมนต์ข้ามปีอาเซียนนะครับ
ทักขิไณย แล้วก็นางวางทองทักขิไณย
เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2568 นะครับ ณ วัดโพธิ์ไทร พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
อ้าวถนนครับถนน
นะครับ วันที่คืนวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับ
ครั้งหนึ่งเราไปมาที่วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงนะครับมาร่วมทำบุญนะครับขอบคุณครับ นะ จากน้องสาวจาก
อันนี้ก็มีการทำบุญ
ด้วยนะครับ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอ
ครับทางขึ้นอุโบสถหลวงพ่อพระใสนะครับ
ครับไปเที่ยวงานวัดบ้านใต้ นะครับก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่เดินทางมา
นี่ก็ทำบุญ ผ้าห่อ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
องค์พระธาตุนะครับ
ปีต่อไปก็จะได้มาเยี่ยมอีก ปีนี้
พระธาตุอรหันต์นะครับอยู่ข้างหน้า
มีหนี้เท่าไหร่ปีใหม่ขอให้หมดหนี้นะครับ
อุโบสถ
มีอะไรกยาขอให้หมดดีเด้อ
นะครับ หลวงพ่อพระไสย
วัดดีวัดศีล มีแต่ความเจริญงดงาม มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ใครเข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดแชร์
นะครับเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาตรงนี้
กดกระดิ่งติดตามช่องหน่อยรวยล้านล้าน FC นะครับกดหัวใจ
นะครับเพื่อที่จะได้บอกกล่าวนะครับ เขียนชื่อไว้เป็นทุนเขียนนามสกุลไว้
เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำด้วยนะครับ
ในพุทธศาสนา นะครับ
ตลอดกาลนานเทอญ
มาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยม ขอบคุณที่มากราบองค์หลวงพ่อนะครับ
ส่งซองปัจจัย
ก็ขอให้ความงดงามตรงนี้ นะติดเนื้อติดตัวติดเนื้อต้องตัว ไปโดยตลอดปลอดภัย เดินทางไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรัก คนชอบ นะครับมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ มีเสน่ห์นะครับ
จะเดินขึ้นอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสยแล้วนะครับ ก็จะ ถอดรองเท้าก่อนขึ้นพระอุโบสถนะครับผม
นะครับเดี๋ยวนำรายชื่อไป เข้าพิธี สวดมนต์ข้ามปีให้ด้วยนะครับ หนูสาธุลูกหนูสาธุแล้วก็เสียบไว้ลูกเสียบไว้เลย นะครับเสียบให้มั่นคง จะได้เป็นคนที่มั่นคงแข็งแรง เรียนหนังสือก็ขอให้เรียนให้เก่ง เรียนเสร็จแล้วก็ขอให้ใช้ความ